มีเราเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับในการฝึกซ้อมไฟต์นี้
เน้นก็ เน้นพิเศษก็น่าจะออกอาวุธให้ให้หนักขึ้น
อืม
ให้รุนให้รุนให้รุนแรงขึ้นโดนก็ให้เจ็บ
เอ่อเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่แปดรู้สึกกดดันไหมครับพี่
ไฟนี้ไม่กดดันนะครับเพราะว่าไฟนี้ได้มาชกลุมพินีเป็นครั้งที่สอง
อืมอืม
ก็ไฟก่อนหน้านี้ในกดดันเพราะว่าเพิ่งกลับมาไฟเป็นไฟแรกก็ไฟนี้ก็ดีขึ้นครับก็ได้ได้ผ่านไฟแรกมาแล้วก็ไฟที่สองก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ อ๋อ ครับ จากไฟต์ที่แล้วมาถึงไฟต์นี้รู้สึกว่าร่างกายเราเราดีขึ้นกว่าไฟต์ที่แล้วไหมครับ
ร่างกายก็ดีขึ้นทุกๆไฟนะครับ
อืม
ก็แข็งขึ้นทุกๆไฟแล้วก็อยู่ที่การดูแลร่างกายแล้วก็การ ซ้อมถึงครับ
อืม
ผม
เออเชิญครับ
ผมถามอีกนิดนึงเราได้ดูเทปการชกของแฮกเกอร์ตี้ไหมครับ
ก็ดูดูทุกวันครับก่อนนอน
ดูทุกวันเลยเหรอ
ก่อนนอนก็
เหมาะครับ
เราก็แก้เกมอะครับแก้เกม ดูว่าเขาออกอาวุธยังไงเขาออกอาวุธตรงไหนแล้วก็ค่อยมาแก้เกมกับทีมครับอีกครั้งหนึ่งครับ
พูดถึงประเมินจุดอ่อนจุดแข็งของเขาเป็นไงบ้างครับ
จุดอ่อนเลยครับจุดอ่อนก็คือ เขาก็น่าจะ เวทเขายังขึ้นเขาเพิ่งขึ้นเวทมาขยับขึ้นเวทมา
ขยับเวทขึ้นมา
ก็เขาก็ยังคงไม่เจอกับ
ยังไม่เต็มเวท
ของหนัก
อืม
ของหนักจริงเพราะว่าไฟที่แล้วเขาเพิ่งขยับมาก็เขาคงยังไม่เจอของหนักเท่าไหร่แต่ไฟนี้เขาเจอของหนักแน่นอน
จุดแข็งเขาเหรอครับพี่
จุดแข็งเขาเหรอครับจุดแข็งเขาก็เป็นมวยที่ ใช้ศอกดี
อืม
ใช้ศอกดีแล้วก็เขาเป็น เขามีอาวุธที่หลากหลายอ่ะมีทั้งเตะทั้งศอกทั้งถีบ
อืม
เขามีอาวุธครบเครื่องก็จุดแข็งของเขาแล้วก็เขาอายุน้อยด้วย
อืม คือเขาสดกว่าใหญ่
เขาสดกว่า
ใหญ่กว่า
ใช่ครับ
อืม
พูดถึง speed ความไวนี่เทียบกับเขาแล้วโอ้คิดว่าไงไวกว่าเขา
ก็พยายามผมพยายามทุกวันนะครับผมพยายามซ้อมเรื่อง การ footwork การ speed การออกอาวุธให้เร็วขึ้นเพราะว่า แฮกเกอร์ตี้เขา ก็เป็นมวยที่เข้าออกเร็ว ออกบ้างเต้นบ้าง
อืม
มียืนบ้างบางเป็นบางครั้งบวกบ้างบวกบวกหมัดบวกศอกบ้างเป็นเป็นบางครั้งผมก็พยายาม ซ้อมไม่แหละหลายๆทางครับทั้ง เข้าออกออกออกหมัดเร็วออกอาวุธหนัก ก็ซ้อมทุกอย่างครับเตรียมพร้อมทุกอย่าง
เอ่อพี่โอคิดว่าระหว่างลามาซานอฟกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมันมีความยากง่ายต่างกันยังไง
สำหรับผมนะครับ ผมว่าสำหรับผมคิดผมว่าอาเลโอตี้เป็น เป็นมวยที่ชกยากเพราะว่า
เออเออ
เขาสไตล์เขาคือคิกบ็อกซิ่ง
ครับ
เขาเต้นเขาออกเขาไม่รู้เขาจะออกลูกไหน
อืม
ทั้งลูกหมัดลูกศอกลูกถีบลูกเต้นจะออกจริงไม่ออกจริง
อืม
ก็เลยทำให้ผมแบบกดดันแบบชกแบบชกยากกว่าจะไล่เขาทันก็ก็เหนื่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สำหรับจอห์นแฮกเกอร์ตี้เขา มีรูปแบบมวยไทยมากกว่า
อ่า
เขายืนเขายืนเขายืนมากกว่าเขา
ครับ
เขาเต้นน้อยแต่เขาก็ยืนมากกว่าเขามีเขามีลูกอาวุธมวยไทยที่สวยงาม
อืม ครับ
เขาไม่ได้แบบเต้นหนีอย่างเดียวไม่รู้ว่าจะออกอะไรบ้าง
ครับ
ก็คือมันก็มันก็มี มันก็สามารถแบบ มองได้นั่งมองได้ได้ง่ายขึ้นได้อ่านเกมได้ง่ายขึ้น
เนาะ อืม อืมคิดว่าชกกับแฮกเกอร์ตี้ง่ายกว่าอาราวดี
ผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็คงแก้เขาคงเตรียมแผนมาแก้ทางมาครับก็คงไปดูบนเวทีครับ
ครับ
แฮกเกอร์ตี้จะรอดไหมฮะ
เฮ้ย
ไม่รอดครับไม่รอด
งั้นทำนายหน่อย
ไม่รอดไม่รอด
งั้นทำนายหน่อยว่าจะจบยกไหน ทำนายหน่อยโอ้คิดว่าไง
ผมอ่ะผมคิดไว้ จะยกสอง
ยกสองเลยเหรอโอ้มันไวมากเลยนะ
ครับยกสองแต่ไม่ให้เกินยกสาม
เพราะอะไรครับพี่
เพราะ เพราะคือหนึ่งผมอ่ะยกคือยกแรกอ่ะ ใช่ผมเดินอัดอยู่แล้วแต่ว่าผมก็จะดูจังหวะด้วยจังหวะคู่ต่อสู้ออกออกออกอาวุธด้วยไม่ใช่ว่าจะเดินอัดอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องดูอาวุธคือคือมายกสองแล้วเราก็พอจะอ่านออกแล้วว่า
ครับ อืมอืม
เราจะเข้าจังหวะไหนอัดอัดอัดจังหวะไหน
ครับ อืมอืม
แต่ถ้ายกสองไม่ไม่ได้ก็
อืม
ยกสาม แรงเขาคงตกแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าเขาเดินอัดเขาก็คงแบบ คนถอยอ่ะคนถอยอ่ะแรงมันจะ
อืม
จะหมดเร็วกว่ากว่าคนกว่าคนเดินอัดเพราะว่าผมเป็นมวยฝีมือมาก่อนผมรู้
อืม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 
ถ้าผมถอยถอยถ้าคนเดินอัดออกอาวุธใส่ได้เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้แรงเราเนี่ย หมดง่าย
อืม อืม คิดว่าจะปิดเกมด้วยลูกไหนครับพี่
อ่า ก็คงเป็นหมัดนะครับเป็นหมัดครับ
ไม่ อืม
แต่ก็คงทำให้เขาเจ็บทุกส่วนก่อนแหละ
ครับ
เจ็บขาบ้าง
อืม
ลำตัวบ้างอะไรครับ
อืมอืม